สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ByLightCH Channel กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape Papa Pizza Pizzeria กันนะครับ เป็น map แนว obby วิ่งวิ่งผ่านด่านนั่นเองนะ ซึ่งใน map นี้ก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับร้านพิซซ่าร้านหนึ่งที่จะมีเชฟพิซซ่าจิตใจวิปริตผิดมนุษย์มนา จับผู้คนที่เข้ามาในร้านมาปู้ยี่ปู้ยำทำเป็นพิซซ่าหน้ามนุษย์ แล้วก็ลงเป็นเมนูเด็ดของร้านกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมจะเป็นยังไงนั้นไปเราไปดูกันเลย โอเค ประตูเปิดแล้วอุ้ย
ว้าวพี่ไบร์ทพิซซ่าเต็มเลยอะว่าแต่คนเขาหายไปไหนกันหมดล่ะ
คนที่หลงเข้ามาในร้านนี้น่าจะโดนจับไปทำเป็นหน้าพิซซ่ากันหมดแล้วนะพี่หญิง
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เป็นไปได้นะ ดูดิ มีเมนู human ด้วยอะ
เว้ยจริงด้วย
ร้านพิซซ่าปกติเขาไม่น่ามีเมนูมนุษย์นะพี่หญิง
เฮ้ยดูตรงประตูสิพี่ไบร์ทมีเลือดกองอยู่ด้วยอะ
อุ๊ย เออ นั่นดิ เอ๊ะพี่หญิง นี่มันเลือดหรือซอสมะเขือเทศกันแน่เนี่ย
มันคือเลือดแน่ๆพี่ไบร์ทดูนั่นสิมีหัวกะโหลกมนุษย์อยู่ด้วยอะ
เฮ้ย โอ้โห มีหัวกะโหลกมนุษย์ตรงเตาไฟจริงๆด้วย เฮ้ย สวัสดี เจ้าหัวกะโหลก มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ Turn back now กลับออกไปเดี๋ยวนี้นะ อันนี้คงจะเป็นข้อความจากเจ้าหัวกะโหลกตัวนี้นะครับ เขาน่าจะโดนเชือดแล้วก็เอาเลือดตัวเองมาเขียนไว้นะ
เขาทำเพื่อเตือนเราใช่ไหมพี่ไบร์ท
ใช่ เพื่อเตือนคนที่จะเข้ามานะว่าให้ออกไปเดี๋ยวนี้นะอะชึบลงลิฟต์ไปเลย
อ้าวพี่ไบร์ทถ้ามันน่ากลัวแบบนี้แล้วเราจะเข้ามากันทำไมล่ะเนี่ย
เราต้องไปดูให้เห็นกับตานะครับพี่หญิง ประมาณว่าอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละ
ดื้อจริงๆเลยพี่ไบร์ทเนี่ย
จุบจุบโอเคจริงแล้วนะหุยนั่นอะไรอะหุยดูสิมีอะไรตกลงมาด้วยอะดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์นะครับทุกคนนี่มันเครื่องบดขนาดยักษ์นี่นะ
เฮ้ยมีกระดูกด้วย
ไปเลยไปเลยอุ้ยเกือบตก ไป
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหอีกแล้ว
โอ้ยนิดเดียว
เอ้ยถึงแล้ว
เฮ้ย
go back now มีคำเตือนอีกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยน้องสาวมาทำอะไรตรงนี้
หุยตรงนี้มีกับดักด้วยอะพี่หญิงมันจะหนีบเราไหมอะเอ้ย
เอ้ย
นั่นไงล่ะ อะไรกันล่ะเนี่ย
นี่คือกับดักมนุษย์ใช่ไหมอะ
น่าจะใช่นะกับดักหนูคงไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกพี่หญิงเอาหน้าแนบไว้เอาหน้าแนบไว้โอ้โห
ค่อยๆแอบไปพี่ไบร์ทไม่ต้องหันไปมองทำตัวเนียนเดินไปเรื่อยๆอะ <laughs> เอาเพื่อนเราโดนซะละ
ปึ๊บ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 ตรงนี้ทางกว้างกว่า
ไปเลยไปเลย
ไม่
เย้ย
ปลอดภัย
เยี่ยมเลย
I can see you โหยเรากำลังโดนจับตามองอยู่นะเนี่ย
อะไรอะ เฮ้ย
อ้าวไฟดับละ
อุ้ยเดินตามพิซซ่าไปพี่ไบร์ทเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บอกทางนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ไบร์ทเชฟเขาจะจับเราไปทำเป็นพิซซ่าแล้วอะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยวิ่งไม่ทันน่ะเจ้าเชฟตัวนี้มันวิ่งไวกว่าเรานะมาเริ่มใหม่กันดีกว่า
น้องๆคนอื่นเขาก็วิ่งไม่ผ่านเหมือนกันนะเนี่ยพี่ไบร์ทมาเริ่มใหม่กันหมดเลย
ใช่ เฮ้ยเชฟอิตาลีใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เอ้ ยมาแล้ว
มาเดมาเดเหมือนเก่งอะเหมือนเก่งอะอะโด
พี่ไบร์ทเขากางแขนนะหันไปกอดเขาสักหน่อยสิ
กระโดดควับฮ่าฮ่าจับข้าไม่ทันหรอกเจ้าเชฟพิซซ่าโอ้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย
นี่มันเหมือนอุโมงค์สารพิษอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ยดูน้ำมันสีแปลกๆอ่ะ
ท่อน้ำทิ้งเหรอ
นั่นสิ
ฮึบอุ้ย
เอ้ย
ตกน้ำเน่าตายอนาถเลยเนี่ยมาแก้ตัวใหม่เฮ้ยอะไรแป๊บๆทำอะไรอะฮัลโหล
เฮ้ยทำไมเขาไปทางนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินได้จริงๆเหรอ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ยถึงด้วยอะพี่ไบร์ทดูดิ
เออสุดยอดจริงๆเลยนาย เอามั่งดิ
ลองดูลองดู
อึบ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 โอ้โหมีทริคดีๆอย่างนี้ก็ไม่บอก
เฮ้ยได้จริงด้วย ดีนะแอบดูเขา
<laughs> ไต่ตามท่อเป็นหนูเลยนะครับไป
ไปเพื่อนขอบคุณมากนะที่บอกทางใหม่กับเรา
ปีนบันไดไปเลย
ขึ้นไปขึ้นไป
ชึบโอ้โหถึงแล้วนะ
เอานี่มันห้องน้ำนี่นะพี่ไบร์ท
เออใช่อุ้ยเจ้าเชฟพิซซ่าหนีเร็ววิ่งโอ้ย
อุ้ยข้างหน้ามีใยแมงมุมด้วยพี่ไบร์ทมีคนโดนแมงมุมดูดแห้งตายไปหลายศพเลยอ่ะอุ้ยสยอง
เฮ้ย รีบหนีกันดีกว่าชึบไปโอ้โหเต็มหน้าเลยเจ้าเชฟแมงมุมพิซซ่าเมื่อกี้เรากระโดดติดใยแมงมุมนะคราวนี้เราต้องกะระยะใหม่ดีๆแล้วแหละฮึบ
เฮ้ย ไปไปพี่ไบร์ทแก้ตัว
ฮึบ ฮึบ
ต้องเล็งดีๆเลยนะเนี่ยพี่ไบร์ทโดนนิดนึงไม่ได้เลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ ชึบตัวสุดท้าย
โอเค
โอ้ easy
เฮ้ย ตกใจ
ตกหวบเลย
ไปต่อไปต่อโหนั่นมันอะไรเนี่ยพี่ไบร์ทน้ำแหลมเปียบเชียว
มันต้องหนีบเราแน่ๆเลยอะชบ
โอ้ย
เอา แล้วเราต้องทำอย่างไร
หรือว่าห้ามโดนสีดำ
ต้องโดนสีดำสิ
เนี่ย
ต้องไม่โดน <laughs> เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเราเออ
<laughs> อ่ะลองดูสิ
ใช่ต้องไม่โดนสีดำ โถ
นึกว่าสีดำเป็นแบบทางให้เราผ่านไป
เออนึกว่าแบบให้เหยียบสีดำแล้วจะผ่านได้ไม่ใช่นะไปกระโดดกันต่อชุบชื้อสบายมากเลยครับอันเนี้ย
โอ้ยมันสูงมากเลยนะเนี่ยพี่ไบร์ท
จอกว่ะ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 เพื่อนจอกว่ะเพื่อนโหชิวๆว่ะครับ
เฮ้ยสูงเกิน
เฮ้ยเสียวอะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วอุ้ย
เฮ้ย
แอบทำเสียวตอนสุดท้าย
ไปไปไปโหข้างหน้ามีตอเหล็กอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปึ๊บอ๊บโอ้โหเกือบแล้วไปต่อครับ
หายใจไม่ทั่วท้องเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ใจเย็น
โอ้ยโอ้โหตอเหล็กนี่สนิมเคลอะเลยนะเนี่ยชึบ
โอเค
ไปเลย up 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 up
อัพ จะไปโผล่ที่ไหนเนี่ย
ชึบโอ้ยมีคำเตือนอีกแล้วนะเนี่ยฮีเชียเขาอยู่นี่เหรอจะเชฟพิซซ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับดูท่าไม่ดีละเสียงมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
อ้ายใจเย็นเพื่อน
ว้ายกระโดดขึ้นได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราวิ่งไม่ทันนะ เดี๋ยวมันต้องมีทริคสิเราเดินมาด้านนี้สิมาตั้งหลักก่อน
อือหือไฟดับละ
เสียงมันมาแล้ว
มานู่นแล้วพี่ไบร์ทจะทำยังไงให้หนีทันนะ
ต้องให้เจ้าเชฟมันเดินชนโต๊ะนะ
เฮ้ยพี่ไบร์ทแต่เมื่อกี้เขากระโดดขึ้นโต๊ะได้นะ
นี่ไงเราติดโต๊ะไปดีวายวายวาย โธ่แค่นี้ก็ตามไม่ทันอะ
จ้าพี่ไบร์ทคนเก่งเดี๋ยวก็เรียกเชฟให้ตามมาซะเลยนี่
เจ้าเชฟพิซซ่าข้าไม่กลัวเจ้าหรอกเฮ้ยมีคำขู่อีกแล้วอะคุณหนีไม่พ้นแน่
โอ้ยพ้นดิเราต้องรอด
ๆหนีไม่พ้นหรอ
เฮ้ย
ชุบ
เฮ้ยพี่ไบร์ทพี่หญิงว่ามันห่างแล้วเนี่ย
จุ๊บอุ้ย
ดูแล้วเขาจะเอาพี่ไบร์ทไปทำพิซซ่าให้ได้เลยนะเนี่ย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย
เฮ้ย
หมิ่นไปนิดเดียว
พี่หญิงคิดว่าไม่รอดซะแล้ว
ข้าไม่ยอมกลายเป็นหน้าพิซซ่าหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันสุดท้าย
ชุบเรียบร้อยไปต่อเลยครับชา
โห มีเลเซอร์ด้วยทางต่างระดับอีกต่างหากอะแต่กระโดดง่ายๆเลยนะพี่ไบร์ท
อันนี้ง่ายกว่าอันอื่นที่ผ่านมานะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการกระโดด
เฮ้ยอันนี้ผ่านฉลุยอะชึบ
เฮ้ยพี่ไบร์ท
โอ้ยคนโดนจับมาแขวนมานะครับเพียบเลยเนื้อหายไปไหนหมดอ่ะ
คงจะโดนแล่ไปทำหน้าพิซซ่าหมดแล้วสิพี่ไบร์ท
อ๋อโดนจับไปเจียนกันหมดแล้วนี่เองโอ้ตรงนี้มีข้อความด้วยนะครับ Find the crowbar เราต้องไปหาชะแลงมานะเอ๊ะเมื่อกี้เห็นแวบๆอ้ออยู่ทางนี้นี่เองหยิบไปเลย
ต้องเอามาใช้งัดประตูหรือเปล่าพี่ไบร์ทเพราะประตูมันดูเก่ามากเลยอะใช้มือเปิดคงจะไม่ไหวแน่ๆ
ใช่แล้วพี่หญิงงัดเลยครับโอเคเปิดแล้วโอ้โหสนิมเคลอะเลยอะกว่าจะเปิดได้นานนิดนึงเข้าไปเลยโอ้ลงลิฟต์อีกแล้วครับ
ไปกันเลย
อ๋อนี่มันขึ้นนี่ไม่ใช่ลง
คราวนี้หวังว่าน่าจะถึงทางออกแล้วนะร้านพิซซ่าที่ไหนเขาจะทำลึกลับขนาดนี้เนี่ยพี่ไบร์ท
เออ อุ้ยสูงนะเนี่ยพี่หญิง
นั่นสิ
นี่มันองค์กรลับอะไรสักอย่างแน่ๆเลยนะ
ใช่พี่ไบร์ทพี่หญิงก็คิดว่าอย่างนั้นแหละแปลกๆตั้งแต่เข้ามาแล้ว
มันไม่ใช่ร้านพิซซ่าเนี่ย
พี่หญิงว่ามันคือโรงเชือดมนุษย์ต่างหากแล้วแค่ทำร้านพิซซ่าบังหน้า
โอ้โหเสียงเอียดอาดเอียดอาด
ฝืดขนาดนี้ยังจะเอามาใช้งานอีกนะเนี่ย
อุ้ย kitchen ห้องครัวเหรอไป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 โอ้ย <laughs> หัวขาด
<laughs> ที่แรกคิดว่ารอดแล้วนะน่ะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
โอเคเราต้องตรงไปที่ห้องครัวนะครับตั้งหลักก่อนไป
ไปอยู่ตรงกลางก่อนได้ไหมอะพี่ไบร์ท
ได้
พักก่อนพักก่อนไป
ไป kitchen ผ่านมาได้อย่างสวยงามนะตรงไปที่ห้องครัวเลยมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห
เครื่องบดเต็มเลยอะอุ้ยแขน
เฮ้ยแขนจริงๆเหรอพี่ไบร์ทมาได้ไงอะ
อ๋อมันร่วงมาจากด้านบนนี้นะพี่หญิง
อ๋อ เหรอมันร่วงลงมาอีกเพียบเลยพี่ไบร์ทไปต่อกันเถอะ
ลุยฮึบโหดูเครื่องบดนี้มันน่ากลัวมากเลยนะหนามแหลมเปียบเลยอะ
ระวังด้วยพี่ไบร์ทถ้าหล่นลงไปนี่โดนหมดที่แน่ๆเลยอะ
ฮึบอุ้ยฮึบ
เว้ย
เฮ้ย
เกือบจะถึงแล้วเชียว
ไม่ถึงจุดหมาย
นี่มันอะไรอีกเนี่ยเหมือนลู่วิ่งเลยอะ เฮ้ยเกือบร่วงแล้วไง
เกือบไปแล้ว
ดีนะพี่ไบร์ทกระโดดทันอะ
โอ้โหโดนอวัยวะพุ่งชนนะครับยากไปอีก
ชิ้นส่วนพวกนี้ก็ร่วงลงมากันจังเลยแค่เดินเฉยๆก็ลำบากแล้วนะเนี่ย
ต้องคอยหลบดีๆแล้วแหละหนืดมากเฮ้ยอีกนิดเดียว โอ้ย
เยี่ยมไปเลยผ่านมาได้อีกด่านหนึ่ง
ใกล้แล้ว
Hop on กระโดดขึ้นไป
this way this way เราเดินไปเลยชึบโอ้ยเข้ากรงมาแล้ว
Okay.
ลาก่อนพี่ไบร์ท
เฮ้ยจะหย่อนเราลงไปไหนเนี่ย
ดูข้างล่างนั่นสิ
เฮ้ยลาวาจะย่างสดเราเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยมันเบรกก่อนนะปล่อยค่าโอเค
ที่นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยพี่ไบร์ท
โอ้โหลาวาเต็มไปหมดเลยอะ
มันก็เหมือนซอสพิซซ่าเหมือนกันนะเนี่ย
เออกำลังจะพูดว่าร้านพิซซ่าอะไรมีลาวาอยู่ข้างในร้านด้วย
เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศก็ได้นะ
เฮ้ย
โหยไม่ต้องกลัวหรอกพี่ไบร์ทคงไม่เป็นไรหรอกนะขึ้นไปขึ้นไป
อ้าวผิดด้าน
อ้าว
<laughs> ถอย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 
เห็นบันไดไม่ได้จะขึ้นอย่างเดียวอยากออกไปจะแย่แล้ว
โอเค
<laughs> เกือบไม่ได้กลับบ้านละไม่ใช่ว่าโดนจับได้นะแต่ขึ้นบันไดผิดฝั่ง
ไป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  this way โอเค
โอเค <laughs> เฮ้ยต้องกระโดดไปตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่เปล่า
โอ้ย
ไม่เลย
ไม่น่าจะใช่ซอสนั่นแหละพี่ไบร์ทอย่างเงี้ย
อะไรกันล่ะครับเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
กระโดดกลับมาได้ไงอ่ะ
เอาตายแล้วคิดว่าเป็นศิษย์หลวงปู่เข็มก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้จีวร
เออนึกว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ ฮึบโอ้โหได้แล้ว
โอ้ยแต่ละบล็อกมันห่างกันไม่ใช่น้อยๆเลยนะน่ะพี่ไบร์ทอย่างกว้างอ่ะ
ใช่ มันห่างไกลกันมากเลยอะเราต้องทำให้เรามองง่ายที่สุดครับ ขยายออกมา เออ
หามุมหามุม
เออ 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 เฮ้ย
ใครเขาเล่นมุมนี้กันเนี่ย
ถึงจนได้ มันต้องเป็นมุมนี้แหละพี่หญิง มองง่ายดี เฮ้ย นั่นมันประตูนี่ ออกได้แล้วเหรอ ไป น่าจะปลอดภัยนะครับ
เย่รอดแล้วว่าแต่ทางออกมันอยู่ข้างๆร้านเลยนะเนี่ย
เออ
แล้วเราไปมุดที่ไหนมาเนี่ย
เมื่อกี้เราเข้าร้านนี้หรือเปล่า
ร้านนี้นี่แหละพี่ไบร์ทมีอยู่ร้านเดียวเลย
อ้าว แต่เขาปิดไม่ให้เราเข้าแล้วนะครับ
เพราะเราไปรู้ความลับของเขามาแล้วไง
อ๋อ เราเป็นสายลับเหรอ ไปล้วงความลับ
ดูนั่นสิเพื่อนอยากออกมาพี่ไบร์ท
ออกมาเพื่อน ออกมาเพื่อน อย่าเข้าไป
เหมือนว่าอยากจะออกมาแต่ออกมาไม่ได้นั่นน่ะ
โดนจับไปทำอาหารแน่ บ๊ายบาย เราไปก่อนนะเพื่อน run home ไป วิ่งกลับบ้านกันพวกเรา
เฮ้ย
อ้าว ไฟดับยังไม่จบไม่สิ้นอีกเหรอเนี่ย มีเสียงเพรียกจากป่า
เสียงนี้มันเหมือนอยู่ในร้านพิซซ่าเลย
ติดต้นไม้ไปว้ายว้ายเฮ้ย มันตามมาแล้ว
เฮ้ยนี่เราหนีออกมาได้แล้วนะยังตามมาจับเราอีกเหรอเจ้าเชฟ
ตาย เราต้องทำไงอะลองเลียดๆไปด้านข้างดีกว่า
ใช่เมื่อกี้มาจากทางโน้น
อะหึงอะหืออะหืออะไรล่ะ
<laughs> หลอนเสียงนี้จริงๆเลย
เออ ขนลุกเลยอะ <laughs> เออ อยู่ไหนอะมองไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
นั่นสิ นู่นซ้ายมือ
ว้าย ตัวติดตัวหน้า <laughs> บายบาย เจ้าเชฟพิซซ่าข้าเจอทางออกแล้ว โอ้ย รอดมาได้
โอ้มีกำแพงกั้นสูงขนาดนี้เจ้าเชฟมันคงตามเรามาไม่ได้แล้วเนาะพี่ไบร์ท
โอเค จบแล้วนะทุกคน
เสร็จสิ้นภารกิจกันสักทีเนาะ
ตรงนี้มีเจ้าเป็ดน้อยด้วยนะทุกคน เอ้า นั่งได้ด้วยอ่ะหงอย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 
น้องเป็ด
หน้าตามันกวนมากเลย เจ้าเป็ดน้อย เมื่อกี้เหมือนจะเห็นประตูนะ นี่ไง ไหนลองเข้าไปดูหน่อยสิ อ๋อ คือ loading นะ ดูเหมือนว่ามันจะลิงก์มาอีก map หนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย ดูจากชุดแล้วมันเหมือนตำรวจเลยนะ แต่ดูหน้าตามันไม่น่าจะใช่คนดีเลยนะเนี่ย งั้น map นี้เราจะเอาไว้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้ก็จะขอลากันไปก่อน
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ByLightCH Channel กันด้วยนะคะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ